นี่พ่อเจอแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่อีนั้นไส้อื้อแล้วนี่มาจากทางนี้ยังพ่มตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยจมเลย
อ้าว จ้ะ <laughs> เราจะไปบอกเราเตี้ยสิเราบอกเราไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ <laughs> ข้างหลังเรานี่นะคะ จะเห็นว่ามองไปก็จะเริ่มเห็นว่าเป็นบัวสีแดงสีชมพูชมพูนี่แหละเป็นบัวหลวงนะคะแต่ว่าจะเป็นสีชมพูอันเนี้ย
ครับสีแดง สีแดงสีชมพูครับ ครับ
คือไหลหรือว่าหลดเขาจะยาว
ยาวยาวยาว
แล้วก็ไม่ฝาดใช่ไหมพ่อ
ไม่ฟาดไม่ฟาด
ชุดเราพร้อมแล้วนะคะ อันนี้เตรียมลงนาบัวกัน แล้วก็พี่ๆเขาก็พร้อมแล้ว ทุกคนจะมีกระมังผูกเอวเนาะ
ครับครับครับ
คือเก็บแล้วก็ลากไปเลย
ละเก็บก็ละไปเลย
ไปจ้ะ ว้า
<laughs>
โอ้ ข้างล่างนี่มันเต็มไปด้วยเส้นสายใบใย ก้านเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยแล้วก็สาหร่ายด้วย
สลายเยอะ
เหมือนเราเดินไปนะคะลุยไปใน
เนี่ย
ต้นบัวกอบัว
รถอย่างเงี้ย รถอย่างเงี้ยที่ว่ามันได้รถอ่อนรถอ่อนเนี่ยโผล่นำขึ้นมาแค่เนี้ย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้คือถ้าเราไม่เก็บเนี่ยมันก็คือโตมาเป็นใบใช่ไหมพ่อ
เนี่ ยถ้าไม่เก็บจะเป็นแบบนี้
สูงขึ้นไปหน่อยก็คือยอดนั้น
ยอด
แล้วก็มาเป็นใบนี้
มาเป็นแบบนี้ทีละขั้นตอน
คือถ้าเกิดว่าสายบัวมันคือก้านแล้วก็เป็นดอกบัว
ครับครับครับ
ของบัวสายเนาะก็คือกินส่วนดอก
ครับครับ ใช่ใช่
แต่ว่าไหลบัวหรือว่าหลดบัวเนี่ยก็คือใบ
ใบ
เป็นต้นได้ด้วยไหมคะ
เป็นต้นได้เนี่ย
เป็นทั้งต้นและใบ
เป็นทั้งต้นและใบใช่
ดึงปุ๊บขึ้นมา
เนี่ย
คือเหมือนกับกอหนึ่งหนูให้ดูข้างล่างนะขอโทษนะคะพ่อ
ครับ ครับครับ
นี่กอเขาอยู่ข้างล่างซึ่ง
ครับ
ข้อหนึ่งเนี่ยก็จะมีอันนี้ก็จะเตรียมงอกออกมาอีกถูกไหมอันนี้นี่ก็ด้วยไหมพ่อแต่นี้จะเป็นดอก
อันนี้น้องไป อันนี้คือลำที่จะไปออกดอกเนี่ย
แล้วเรากินไหมคะ
ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กินอีเนี้ยจะไปออกดอกเนี่ย
คือถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะเป็นเหมือนข้อต่อที่แตกกิ่งก้านใบไปเยอะๆซึ่งตรงนี้ก็คือหลดบัวหรือว่าไหลบัวเหมือนกันแต่ว่ามันอ่อนไป
ครับครับครับ ได้ไล่ละบัวมันกันอ่อนไป
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือหลดบัวแล้วก็ไหลบัวขนาดที่เราต้องการนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
นำไปด้วยการที่ดูเจ้า
ใช่ใช่
ใบอ่อนนี่แหละค่ะเขาจะบอกทิศ
เนี่ย นี่
หันหน้าไปทางไหนตัวไหลก็จะไปทางนั้นเดี๋ยวลองดูนะคะอันนี้หนูเก็บเลยแล้วกันเนาะ โอเคอันนี้เอากลับลงไปจะตายไหมคะเนี่ย
ตายตาย
อ้าว <laughs> พ่อบอกแล้วดึงขึ้นมาขนาดนี้ก็ตายแล้วล่ะโอเคนี่ค่ะ ไหลบัวหรือว่าหลดบัวขาวๆเลยอวบมากด้วยอันนี้ นี่อันนี้น่าจะมีนะพ่อแต่ว่ามันอยู่ในน้ำมันจะเล็กไหมคะหนูลองดูนะอันนี้นะ
อันเนี้ยจะเล็กเดี๋ยวเนี้ยดูนะดูว่า
มันหันหน้าไปทางนี้
หันน้าไปทางนี้พยายามดูหัน
ทำไมพ่อทำดูง่ายจังเอ้ยหนูเจอแล้วหนูเจอแล้วนี่พ่อเจอแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่อีนั้นไส้อื้อแล้วนี่
อ้าว
มาจากทางนี้นี่
แล้วนี่สายใครล่ะเนี่ย
นี่ เนี่ยคือนี้
โอ้ยมันยาก
นี่
เพราะว่ามันสายมันเยอะมากค่ะข้างล่าง หนูลองใหม่
ตามลำต้นลงไป
จ้ะ
ตามไปให้ยันโคนมันนะ
หนูลองใหม่ ลำต้นนะคะหันหน้าไปทางนู้นตามลงไปยันโคน
เอามือ ตามลำต้นให้ยันโคนเลย
มันเจอต้นนะ
นั่นแหละต้นมันละนะจริงๆ
เดี๋ยว
มันก็คือรากอ่อนมันนี่เอง
อุ้ยแข็ง เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่แล้วถ้างั้นผิด
ไม่ใช่แล้ว
ผิด
ไม่เจอพ่อ
มาเดี๋ยว
ไหนพ่อลอง คือสมมติว่านี่คือผิวดินใช่ไหมคะ ลงไปถึงประมาณนี้เลยเราถึงจะเจอตัวไหลที่แบบเป็นข้อเชื่อมออกไปอ่ะ
ใช่ใช่ เนี่ย ลงไม้นี่น้ำมาเงี้ยอันนี้เนี่ยก็เยอะไปเลยอ่ะลงไปให้ยังโคนเลยมือลงไปให้ยังโคน
หันหน้ามานี่อ่ะ ลง
ตามไส้ลงไปตามไส้ลงไป แล้วจะเป็นไส้รากมันนะไส้รากมันนะ
สายลงไป สายลากมัน
จะมาขึ้นมาดูอีกที
อือหือ อ่ะ
ได้อย่าง
นี่
นี่แหละ
โอ้มันใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่ใหญ่
คือหนูจับแล้วหนูนึกว่าต้นหลักมันอะ
เนี่ยถ้าเราไม่บีบเดินดินมันจะเข้ามันจะเริ่มเข้า
นี่ไงนี่ไง ไม่บีบน้ำดำเนี่ยน้ำในนาเนี่ยเขาจะเข้าไปอย่างนี้เลย
อ่า อ่า จะเข้าไปเพราะ
แล้วมันจะทำไงคะมันจะเป็นยังไงคะมันจะสีเป็นมันจะดำไปเลยเหรอ
มันจะดำ
แล้วล้างไม่ออกอะพ่อ
ไม่ออกหรอก
ซึ่งมีผลต่อเรื่องของราคาแล้วก็ความสวยงามอะเนาะมันจะดำ
ครับ ครับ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 
โอเคหนูพอจะเข้าใจแล้วอีกกำมังนี่ก็ลอยเก่งเหลือเกิน
<laughs>
พ่อนึกหนูถามหน่อยมีฤดูไหมคะพ่อว่าช่วงไหนที่แบบโอ้ยอันเนี้ยไหลดีหลดสวยเลยหรืออะไรเงี้ย
อ๋อมันจะมีช่วงฤดูร้อน
จ้ะ
ฤดูร้อน
หน้าร้อนนี่ให้ผลดี
ให้ผลดีแล้วก็รถสวย
อืม ค่ะ
ถ้าหน้าหนาวรถไม่ค่อยออก
หลดหดหมด <laughs> หน้าฝนนี่พอได้ไหมคะเนี่ย
รถหดแต่ราคาดี หน้าฝนก็พอได้
ก็พอได้
หน้าฝนพอได้
หน้าฝนก็ยังได้อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับแต่มันจะแย่ตอนหน้าหนาวแค่นั้นแหละ
ค่ะคนงานเก็บก็หนาวด้วยนะเอาจริงๆ
หนาวหนาวโอ้ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน้ำอย่างเงี้ย
<laughs> น้ำเยอะอีกนะคะเอา
อ๋อ ในเนี้ยเราลงไม่ได้นะ
ค่ะ
ยังผมตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยจมเลย
จ้ะ <laughs> เราจะไปบอกเราเตี้ยสิเราบอกเราไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ <laughs>
เออ <laughs>